สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดารุนี พลกลาง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเมตตาวิทยา อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หนูเป็นผู้ได้รับรางวัล คนดีศรีจังหวัด ประเภทเด็กและเยาวชนค่ะ หนูเป็นผู้ยึดคุณธรรม ห้า ประการ มาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต อันประกอบไปด้วย หนูเป็นผู้ดำเนินชีวิตอยู่บนความพอเพียง โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความประหยัดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่าย การเก็บออม การมีภูมิรู้ ภูมิธรรม ไว้เป็นภูมิคุ้มกันประจำตนค่ะ
หนูเป็นผู้มีวินัยต่อตนเอง คือรู้ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ
การมีวินัยต่อตนเอง ด้วยการรู้จักควบคุมตนเอง ให้ทำหน้าที่ในการเรียน การทำกิจกรรม ความรับผิดชอบต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
หนูเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ถือเอาสิ่งของหรือผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง มีความประพฤติปฏิบัติอย่างเหมาะสม
และมีความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งทางกาย วาจา ใจ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น
หนูเป็นผู้มีความเสียสละ มีจิตอาสา โดยการร่วมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมอย่างสม่ำเสมอในทุกโอกาส จากการมีส่วนร่วมในโครงการกิจกรรมต่างๆ เช่น
การเป็นจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นรองประธานสภานักเรียน ช่วยเหลืองานกิจกรรมของโรงเรียน เป็นสมาชิกชมรม To Be Number One เป็นสมาชิกกลุ่มเยาวชนเผยแผ่ธรรมโรงเรียนเมตตาวิทยา ทำกิจกรรมจิตอาสาด้านพระพุทธศาสนา เป็นต้น
นอกจากนี้การดำรงตนอยู่ในคุณธรรม ห้า ประการข้างต้นแล้ว หนูยังทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเอง และกิจกรรมพัฒนาสังคมอย่างหลากหลาย และหนูมีส่วนร่วมในการส่งต่อความดีให้กับผู้คนในโรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ
ด้วยการเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน การเป็นกระบอกเสียงในการพูดเล่าประสบการณ์ พูดสุนทรพจน์ การบรรยายธรรม การทำสื่อสร้างสรรค์ในการสร้างจิตสำนึกด้านดีให้เกิดขึ้น เป็นต้น
มาร่วมกันสืบสานความดีด้วยการลงมือทำเพื่อให้ความดีแผ่ไปในสังคมกันเยอะๆนะคะ